เปล่ากินดี
พี่โซ่อะไร
เอาไปพอกหน้า
กูช็อกโกแลตเลยนะ
น้ำผึ้ง
ไม่ใช่
น้ำผึ้งเหรอ
แตกแน่เลย อร่อยอย่าเสียดายน่าใส่กล้วยด้วย
ไบร์ทโซ่หรือใครก็ได้เอาแสงเสื้อขึ้นให้หน่อย
น่าใส่กล้วยนะ
เยอะนะเยอะ
เยอะไปเยอะไป
เอาวะ อ๋อ
ล้างจานแล้วจะตีคน
อะไรอีกที่กินบ่อยๆที่มันเป็นของฮิตของพวกเราชาวเด็กนักเรียน
หวานหน่อย
ไอ้ไหม
เดี๋ยวกิน
สเลิฟก็คิดถึงนะสเลิฟอ่ะ
พริกใส่พริก
คาร์เปียนั้นกินอยู่แล้ว
แล้วใส่โกโก้นี่
กระปุกสีเขียวๆ
ไอ้บายนี่มันกินได้
เป็นฟองหกเหลี่ยม
เอาไม่หมดเลย
เดี๋ยวอะไรนะ
กับกระปุก กระดาษสีเขียวๆมีสีเขียวสีชมพูมีรสสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต
อร่อยไหม
รูปเนี้ย
เฮ้ยของมะนาวไว้
อะไรวะ
เนี่ย หมีอ่ะ
อ้า
อร่อยปะล่ะ
ย
ใช่ไหม
ใช่
เปรี้ยวน้อยไปหน่อยวะ
โอ้ยโคตร love love ที่สุดกินทุกวัน
เดี๋ยวจะทำน้ำผึ้งมะนาวให้กินเคยกินป่ะ
อร่อยอร่อย
โอ้โห
แต่พี่คิดถึงแซนด์วิชเหนียวสลัดที่สุดในตอนนี้
ลองกิน
ยังอิ่มแล้วเมื่อกี้เพิ่งกิน
ลองคำเดียวคำเดียวชิม
ไม่
ชิมชิม
ขี้แตกเอ้ยเดี๋ยวจะอึแตก
ลองอร่อยจริง อร่อยไหม
มันต้องใส่มะนาวอีกว่า
ไหนไหน
แปลกๆอยู่
อยากรู้ละ
มันแฝงอ่ะน้องแค่อยากกินเลย
โซ่
โอ๊ย ตอนนี้ลำไส้ใหญ่กำลังบิด
มันยังแปลก
นี่ทำน้ำผึ้งมะนาว เคยกินป่ะอยู่ปะ
เคยอยู่บ้านตอนเจ็บคอกินหรือตอนจะไปร้องเพลงก็กิน
จำได้เลยอ่ะอยู่บ้านอ่ะโผทำให้กินทุกวันเลย
เสียงโซ่ก็เลยดีอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
พี่น่าล่ะ
ทำน้ำผึ้งมะนาวแล้วคิดถึงโผเลย
ๆโผคืออะไรวะ ขอบคุณ ขอบคุณ
ไม่เป็นไร
You're welcome.
เฮ้ยปวดท้องว่ะ
ไปรีบ
โผคืออะไรวะ
รีบกันเถอะ
รอน้ำก่อน
รสชาติติดปากมากนะโยเกิร์ตพี่โซเนี่ย
อะไรเหรอ โยเกิร์ตนะ กินแล้วมันรักษาไม่ได้นะเว้ยบะเนส
รสชาติติดปากนะพี่ไป ออกไป
โอเค
แค่เห็นแล้วพี่ไปเดินมา
ฉี่ <laughs>
ฉันไม่มองแล้ว